คุณจะเชื่อไหม แค่คำพูดเดียวของพี่สะใยทำให้มื้ออาหารปกติกลายเป็นฝันร้าย ระหว่างฉันบอกว่าจะพักงานอยู่บ้าน เธอกลับพูดว่าเกาะสามีกิน และทันใดนั้น บรรยากาศในบ้านก็เปลี่ยนไป ทุกสายตาจ้องมาที่ฉัน หัวใจเต้นแรง แล้วฉันจะทนอยู่เฉยๆ หรือจะทำอะไรสักอย่าง อย่ากระพริบตาเพราะเรื่องนี้ จะทำให้คุณตกใจจนวางมือไม่ลง ระหว่างมื้ออาหารฉันบอกว่าจะพักงานอยู่บ้านสักระยะ แต่พี่สะใยกลับพูดประชดว่าเกาะสามีกิน เสียงช้อนกระทบจานดังแกร่ง กลิ่นแกงจืดลอยอุ่นแต่ทำให้ท้องฉันบิด โต๊ะไม้เก่ามีรอยขีดเหมือนแผลที่ไม่หาย ฉันยกสายตาจากข้าว คำพูดของพี่สะใยกระแทกหู หัวเราะแห้งของเธอเหมือนฝุ่นทรายในปาก พัดลมเพดานหมุนช้า ลมอ่อนพาเสียงนาฬิกาเดิน ติ๊กติ๊กชัดกว่าลมหายใจของฉัน แม่สามีวางตะหลิว เสียงโลหะกระทบขอบหม้อ ดังเหมือนคำตัดสิน ฉันกลืนข้าว คอแห้ง รสเกลือแสบลิ้น สายตาสามีเลี่ยงหนี เหงื่อซึมที่ขมับ เขานิ่งเหมือนรูปถ่าย ฉันบอกว่าขอพัก เพราะหัวใจล้า เพราะมือสั่นทุกเช้า พี่สะใยยิ้มเฉียง ฟันขาวแต่เย็น คำว่าเกาะสามีกินยังค้างในอากาศ เสียงฝนเริ่มซัดกระจก หยดน้ำกระเด็นเหมือนเม็ดถั่ว กลิ่นดินชื้นปะทะจมูก ฉันนั่งหลังตรง มือกดเข่าจนชา เล็บจิกผ้าโต๊ะ แม่สามีจ้องฉัน แววตาเหมือนชั่งน้ำหนัก บ้านทั้งหลังเงียบลง ช้อนในมือฉันสั่น ข้าวร่วงลงพื้น เสียงดังเกินไป พี่สะใยเอียงคอ หัวเราะสั้น เหมือนมีดกรีดอากาศ ฉันได้ยินหัวใจตัวเอง เต้นชนซี่โครง แรงขึ้นทุกที ประตูครัวเปิดผาง ลมเย็นพุ่งเข้ามา ไฟนีออนกระพริบหนึ่งครั้ง ฉันเงยหน้า คำตอบขึ้นมาที่ปลายลิ้น สายตาทุกคู่จ้องมา มือฉันวางบนโต๊ะ ผิวไม้เย็นจัด เสียงนาฬิกาหยุดไปชั่วขณะ มือฉันวางนิ่ง แต่ปลายนิ้วเต้นรัว เหมือนมีไฟไหลใต้ผิว ฉันสูดลมหายใจลึก กลิ่นข้าวสวยร้อนผสมกลิ่นฝน กลายเป็นกลิ่นอึดอัด พี่สะใยขยับเก้าอี้ ไม้เสียดพื้นดังเอียด เสียงนั้นทำให้ไหล่ฉันเกร็ง แม่สามีถอนหายใจ ยาว หนัก สามีขยับริมฝีปาก แต่ไม่มีเสียง ดวงตาเขาสั่น ฉันเอื้อมไปหยิบแก้วน้ำ น้ำเย็นจัด มือฉันสะดุ้ง น้ำหยดลงบนผ้า เป็นดวง เหมือนรอยน้ำตาที่ไม่มีใครเห็น พี่สะใยพูดอีกครั้ง น้ำเสียงต่ำ ชัดทุกพยางค์ คำเดิม ความหมายเดิม แต่คมกว่าเดิม ฉันรู้สึกเหมือนห้องแคบลง เพดานต่ำ อากาศหนา เสียงฝนแรงขึ้น หลังคาสังกะสีสั่น เหมือนกำลังเตือน ฉันมองจานข้าว เม็ดข้าวแตก กระจัดกระจาย เหมือนตัวฉัน ที่พยายามเรียงตัวแต่ไม่สำเร็จแม่สามีลุกขึ้นเก้าอี้ล้มไปด้านหลังเสียงดังสะท้อนผนังเธอเดินเข้ามาใกล้กลิ่นน้ำมันทอดติดเสื้อทำให้ฉันเวียนหัวมือเธอวางบนไหล่ฉันหนักกดแรงกดนั้นไม่ใช่ความห่วงใยเป็นการเตือนสามียังคงนั่งมือกำแน่นข้อขาวซีดฉันได้ยินเสียงเลือดในหูอื้ออึงกลบทุกอย่างพี่สะใยยืนพิงตู้ไขว้แขนยิ้มมุมปากไฟนีออนกระพริบอีกครั้งเงาทุกคนสั่นเหมือนความจริงกำลังจะโผล่ฉันรู้สึกถึงบางอย่างในอกตึงแน่นลมหายใจเริ่มสั้นหน้าอกขยับเร็วเหมือนถูกบีบฉันพยายามพูดเสียงออกมาเบาแทบไม่ใช่เสียงคำของฉันลอยกลางโต๊ะไม่มีใครรับไม่มีใครตอบแม่สามีถอนมือออกแต่รอยกดเหมือนยังอยู่อุ่นและเจ็บพี่สะใยหัวเราะอีกคราวนี้ยาวดังเสียงนั้นทำให้ฉันชาตั้งแต่ต้นคอลงมาถึงปลายเท้าสามีเงยหน้าขึ้นสายตาแดงเหมือนตัดสินใจบางอย่างฉันมองเขาความหวังบางสั่นนาฬิกาเริ่มเดินอีกครั้งติ๊กติ๊กแต่จังหวะไม่เหมือนเดิมเร็วเร่งฝนด้านนอกซัดแรงลมพัดประตูสั่นเหมือนจะเปิดออกเองฉันขยับตัวเล็กน้อยเก้าอี้ครูดพื้นเสียงดังเกินควรทุกสายตาหันมาพร้อมกันเหมือนซ้อมมาหัวใจฉันกระแทกแรงจนเจ็บจนร้อนคำบางคำกำลังก่อตัวในอกหนักบรรยากาศบนโต๊ะแน่นอัดเหมือนมีบางอย่างกำลังจะหลุดกำลังจะพังกำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างลมหายใจฉันสะดุดเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นบีบคอฉันมองพื้นเห็นเงาตัวเองสั่นไม่คุ้นตาพี่สะใยขยับเข้ามาอีกก้าวพื้นไม้ครางเบาเสียงนั้นเหมือนสัญญาณแม่สามีหยุดยืนแสงไฟทำให้ใบหน้าเธอแข็งดวงตาไม่กระพริบสามีลุกขึ้นช้าขาเก้าอี้ลากยาวเสียงเสียดแทงหูเขายืนข้างฉันใกล้แต่ห่างกลิ่นเหงื่อเขาผสมกลิ่นฝนทำให้ฉันเวียนหัวภาพรอบตัวเริ่มเบลอพี่สะใยเอียงหน้ามองฉันตั้งแต่หัวจดเท้าเหมือนประเมินราคาคำพูดใหม่ยังไม่ออกแต่แรงกดดันแน่นขึ้นอากาศเหมือนหายไปฉันรู้สึกถึงความเย็นที่สันหลังไหลลงช้าเหมือนหยดน้ำแข็งแม่สามีขยับริมฝีปากเสียงต่ำหนักทุกคำเหมือนตกใส่โต๊ะดังฉัดฉันกำชายเสื้อผ้าเปียกเหงื่อติดมือฝนข้างนอกฟาดแรงหน้าต่างสั่นเหมือนจะหลุดไฟนีออนดับวูบมืดหนึ่งจังหวะยาวเกินไปในความมืดนั้นฉันได้ยินเสียงหัวใจ ไม่รู้ของใคร ไฟติดอีกครั้ง ทุกคนอยู่ที่เดิม แต่ไม่เหมือนเดิม สายตาพี่สะใยเปลี่ยน แววคม ลึก สามีมองแม่ กลืนน้ำลาย ลูกกระเดือกขยับ ฉันรู้สึกเหมือนถูกวางกลางวง ไม่มีที่ถอย ไม่มีที่หลบ เสียงนาฬิกาเร่ง ติก ทิฉันพยายามยืดหลัง แต่เหมือนมีน้ำหนักกด หนักขึ้น แม่สามียื่นมือมา ไม่แตะ แต่ใกล้ ระยะห่างนั้น น่ากลัวกว่า การสัมผัส พี่สะใยหัวเราะเบา คราวนี้สั้น เฉียบ เสียงนั้นเหมือนสะเก็ด กระเด็นในอกฉัน เจ็บ สามีหายใจแรง ไหล่กระเพื่อม เหมือนจะพูด ฉันหันไปมอง ตาเขาสั่น หลบ ความหวังที่บางอยู่แล้ว ยิ่งบาง แทบขาด ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นที่ขา ยืนแทบไม่ไหว พื้นเหมือนเอียง กลิ่นแกงจืดเย็นชืด ลอยขึ้นมาอีกครั้ง ชวนคลื่นไส้ แม่สามีลดเสียงลง แต่คำหนักกว่าเดิม แน่น ทุกคำเหมือนปิดทาง ทีละทาง ชา ฉันพยักหน้าโดยไม่รู้ตัว ข้อแข็ง ฝืน พี่สะใยยิ้มกว้าง พอใจ เหมือนชนะ ฝนเริ่มเบาลง แต่ในบ้านกลับหนัก อึดอัด ฉันรู้สึกถึงบางอย่างแตกในใจ เงียบ ไม่มีเสียง มือฉันคลายจากผ้า แต่หัวใจยังเกร็ง ไม่ปล่อย สามียืนข้างฉัน ใกล้กว่าเดิม แต่เงียบ เงาของพวกเราทาบบนผนัง บิดเบี้ยว ยืดยาว ไฟนีออนกระพริบอีกครั้ง เหมือนเตือน ซ้ำ ฉันสูดลมหายใจ ลึก ชา ในอกฉัน มีบางอย่างกำลังก่อตัว แข็ง แน่น เหมือนการตัดสินใจ ที่ยังไม่พูด แต่รอเวลา ลมหายใจฉันค่อยๆหนัก เหมือนอากาศกลายเป็นของแข็ง ฉันมองมือของตัวเอง เส้นเลือดปูด ซีด เสียงฝนหยุดสนิท ความเงียบไหลเข้ามาแทน นา แม่สามียืนตรงหน้า ใกล้จนได้กลิ่นแป้ง ชุน พี่สะใยก้าวมาข้างหน้า หนึ่งก้าว มั่นใจ สามียังคงยืน ไหล่แข็ง นิ่ง ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นในอก เต้นแรง ไม่เป็นจังหวะ นาฬิกาบนผนัง เดินต่อ ชา เสียงนั้น ดังขึ้น ในหัว ฉันขยับเท้า ปลายรองเท้าชนขาโต๊ะ เสียงดัง พี่สะใยเลิกคิ้ว เหมือนรอ เหมือนท่า แม่สามีเอื้อมไปหยิบชาม ยกขึ้น วางแรง เสียงกระทบโต๊ะ สะเทือน สะดุ้ง ฉันกระพริบตาที ภาพตรงหน้าซ้อน วูบ กลิ่นข้าวไม่อ่อนๆ ลอยมาจากครัว คม ฉันรู้สึกเหมือนยืนอยู่ผิดที่ ผิดบ้าน ผิดชีวิต สามีหายใจแรงขึ้น มือกำแน่น สั่น เขามองฉัน แวบหนึ่ง สั้น สายตานั้นไม่ใช่การปกป้อง เป็นการขอให้ทน หัวใจฉันเย็น เย็นจัด เหมือนน้ำแข็ง พี่สะใยหัวเราะเบา พอใจ อิ่ม แม่สามีขยับเข้าใกล้อีก เงาของเธอบังแสง มืด ฉันได้ยินเสียงตัวเองในหัว ดัง ชัด เสียงที่บอกว่า พอ แล้ว ลมหายใจฉันลึกขึ้น ชา มั่น ฉันเงยหน้า สบตาแม่สามี ตรง ความเงียบ ตึง แน่น พี่สะใยหยุดยิ้ม มุมปากแข็ง ชะงัก สามีขยับตัว เหมือนจะพูด หยุด ฉันยืนตรง หลังไม่ ไหล่ไม่ตก มือที่เคยสั่น นิ่ง หนักแน่น อากาศในห้อง เปลี่ยน ฉัด แม้ไม่มีคำใดหลุดออก แต่ทุกคนรู้ว่าบางอย่างไม่เหมือนเดิม ไฟนีออนสว่างนิ่ง ไม่กระพริบ ครั้งแรก เสียงนาฬิกา ยังเดิน แต่ไม่กดดัน ฉันยืนอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางสายตาทั้งหมด ไม่หลบ หัวใจยังเต้นแรง แต่ไม่กลัว อีกต่อไป เงาของฉันบนผนัง ตรง มั่น เหมือนคนที่พร้อม จะไม่ยอม อีกแล้ว ฉันยืนตรง สายตาทุกคู่จับจ้อง แต่ความกลัวในอกเริ่มละลาย เหมือนน้ำแข็งละลายใต้แสงแดด แม่สามียังเงียบ แต่แววตาเปลี่ยน จากแข็งเป็นสงสัย เหมือนกำลังวัดใจ พี่สะใยยืนเฉย ฟันขาวส่องไฟ แต่รอยยิ้มเริ่มสั่น ไม่มั่นใจเหมือนเมื่อครู่ สามีหายใจช้า ยืดตัวขึ้น เหมือนพบความสงบ หลังจากเงียบมานาน ฉันขยับมือ วางบนโต๊ะ เสียงไม้ถูกน้ำหนักมือ ดังอย่างชัดเจน ลมจากหน้าต่างพัดเข้ามา เย็น แต่มันไม่ทำให้ฉันสั่น กลับทำให้ฉันรู้สึกมั่นคง ฝนข้างนอกหยุดแล้ว เสียงหยดน้ำจากหลังคา ดังเบาๆ เหมือนจังหวะหัวใจของฉัน แม่สามีถอนหายใจ ลึก ยาว เหมือนปล่อยบางสิ่งออกจากอก พี่สะใยกัดริมฝีปาก ดวงตาเริ่มเบิกกว้าง เหมือนไม่เคยเจอใครยืนตรงแบบนี้ สามีขยับเข้ามา ยืนเคียงข้างฉัน แต่ไม่พูด เพราะไม่จำเป็น ฉันรู้สึกถึงความอบอุ่น แม้ในบรรยากาศที่ตึง แต่แรงที่เคยกดทับ เริ่มคลาย สายตาแม่สามีสั่น เหมือนชั่งน้ำหนัก แต่ครั้งนี้ไม่หนักเท่าเดิม พี่สะใยเริ่มถอยหลัง ทีละก้าว เหมือนวัดระยะ ระหว่างเธอกับฉัน ฉันหายใจเข้าลึก คอไม่เกร็ง มือไม่สั่น ขาแข็งแรง โต๊ะไม้ที่เคยเป็นกำแพง ตอนนี้เหมือนสิ่งที่ฉันสามารถผ่านได้ เสียงนาฬิกาเดินเรื่อยๆ แต่ไม่กดดัน กลับกลายเป็นจังหวะสบาย ฝนหยดสุดท้ายกระทบหลังคา เสียงแผ่วเบา เหมือนสัญญาณ ว่าความตึงเครียดใกล้คลี่คลาย แม่สามีมองฉัน แล้วพยักหน้าเบา เหมือนยอมรับบางอย่าง แต่ยังไม่พูด พี่สะใยยืนตัวตรง ไม่ยิ้ม ไม่หัวเราะ แต่ดวงตาเริ่มอ่อนลง สามีจับมือฉัน แน่น อบอุ่น ไม่ต้องพูดอะไร ฉันรู้สึกถึงพลัง บางอย่างในตัวเอง ที่เคยถูกกดไว้ ตอนนี้ลุกขึ้น ห้องครัวที่เคยอึดอัด เริ่มกว้าง เหมือนอากาศไหลเข้าเต็มปอด ฉันยืนอยู่ตรงกลาง สายตาใครๆจ้องมาที่ฉัน แต่ครั้งนี้ไม่กลัว กลับมั่นคง หัวใจยังเต้นแรง แต่เป็นจังหวะของตัวเอง ไม่ใช่จังหวะที่คนอื่นกำหนด แม่สามีถอนหายใจอีกครั้ง เสียงนุ่ม แต่หนักแน่น พี่สะใยยืนเงียบ ไม่พูดอะไร เหมือนกำลังคิด จะทำอะไรต่อ ฉันเงยหน้ามองพวกเขา แสงไฟสะท้อนบนหน้า รอยยิ้มเบาๆ เริ่มก่อตัวบนปาก เป็นรอยยิ้มที่มั่นคง ไม่หวั่นไหว และครั้งแรก หลังจากคืนความเงียบมานาน ฉันรู้สึกว่า ฉันไม่ได้อยู่คนเดียว ฉันมีตัวเอง และสามีที่ยืนข้างกัน ทุกอย่างในบ้าน แม้สายตาของพี่สะใย แม้แรงกดดันที่เคยมี เหมือนหยุดอยู่กับที่ และฉัน พร้อมแล้ว ที่จะเดินต่อไป บนเส้นทางของตัวเอง ไม่ต้องเกรงกลัว ไม่ต้องหลบ ไม่ต้องเกาะใครกิน แต่เรื่องราวนี้ยังไม่จบ ยังมีสิ่งที่รอให้เปิดเผย รอให้ฉันเผชิญ และครั้งนี้ ฉันจะไม่ถอย ฉันสูดลมหายใจลึกอีกครั้ง สายตาสอดส่องทุกซอกทุกมุมของห้อง เหมือนกำลังสำรวจดินแดนของตัวเอง แม่สามียืนเงียบ มือข้างหนึ่งวางบนเอว อีกข้างห้อยลงตามตัว ใบหน้าเรียบเฉย แต่ดวงตาเริ่มจับผิด เหมือนเธอกำลังอ่านใจฉัน พี่สะใยขยับเข้ามาอีกนิด แต่ฉันไม่ถอย ขาแข็งแรง หลังตรง เหมือนกำแพงป้องกันตัวเอง สายตาสามีจับมือฉัน แน่นขึ้น แรงนั้นอบอุ่น แต่ไม่กดทับ ฉันรู้สึกถึงพลังบางอย่าง เกิดขึ้นระหว่างเรา ลมจากหน้าต่างพัดผ่านผม ปลิวไปด้านหลัง เย็น แต่ฉันไม่รู้สึกสั่น กลับรู้สึกตื่นตัว เหมือนสัญชาตญาณถูกปลุก พี่สะใยก้าวถอยหลัง ทีละก้าว แต่ดวงตายังคงจับฉัน เหมือนยังไม่ยอมแพ้ ยังมีแผนบางอย่างซ่อนอยู่ แม่สามีหายใจเข้าลึก เสียงเบา แต่หนักแน่น เหมือนเธอกำลังรวบรวมความคิด ก่อนจะตัดสินใจ ฉันเงยหน้ามองพวกเขา ไม่ขยับปาก แต่สายตาพูดแทนทุกอย่าง ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันมีตัวตนของฉัน ไฟนีออนสว่างนิ่ง แสงสะท้อนบนโต๊ะ บนผนัง ทุกเงาชัดเจน เหมือนความจริงถูกส่องให้เห็น ฝนด้านนอกหยุดสนิท เสียงหยดน้ำสุดท้ายกระทบหลังคา ชัดเจน เหมือนการเริ่มต้นใหม่ ฉันขยับตัวไปข้างหน้า เดินผ่านโต๊ะ เสียงไม้ครูดพื้นดัง แต่ไม่ทำให้ใจฉันสั่น กลับเพิ่มความมั่นใจ แม่สามีสบตาฉัน นาน เหมือนกำลังคิด อะไรบางอย่างอยู่ข้างใน แล้วเธอก็พยักหน้าเบา ราวกับยอมรับ พี่สะใยหันไปทางอื่น ยิ้มไม่ออก เสียงหัวเราะที่เคยเฉียบคม หายไป สามีเข้ามาข้างฉัน จับมือฉัน แต่คราวนี้ไม่ใช่เพื่อปกป้อง แต่เพื่อเดินไปด้วยกัน ฉันรู้สึกถึงแรงบางอย่างในตัวเอง แรงที่เคยถูกกดไว้ ตอนนี้มันตื่นขึ้น แข็งแรง มั่นคง ห้องครัวที่เคยอึดอัด ตอนนี้โล่ง อากาศไหลผ่าน แต่ยังคงหนักแน่น เหมือนรอยแผลที่เริ่มเยียวยา ฉันหันไปมองทุกคน แม่สามี พี่สะใย และสามี สายตาเราจับกัน ไม่มีใครพูด แต่ทุกคนรู้ ฉันยิ้มเบาๆ ไม่ใช่รอยยิ้มกลัว แต่รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยพลัง เต็มไปด้วยความมั่นใจ หัวใจเต้นแรง แต่ไม่ใช่จากความกลัว แต่จากความตื่นตัว จากความรู้สึกว่า ฉันกำลังควบคุมชีวิตตัวเอง เสียงนาฬิกายังคงเดิน แต่เหมือนไม่เร่ง เหมือนเวลาเริ่มฟังฉัน ไม่ใช่บังคับฉัน ฉันยืดตัวตรง สายตาจับจ้องพวกเขา ไม่หลบ ไม่กลัว แม่สามีถอนหายใจ ยาว แต่ไม่กดดัน เหมือนปล่อยบางสิ่งออก พี่สะใยล่าถอย แต่สายตายังจับฉัน เหมือนยังมีแผนซ่อนอยู่ เหมือนความตึงเครียดยังไม่จบ ฉันรู้สึกถึงแรงในตัวเอง เตรียมพร้อม ทุกอย่างที่เคยถูกกดทับ ตอนนี้กลับมาเต็มตัว และฉันรู้ว่า นี่ไม่ใช่จุดจบ นี่คือจุดเริ่มต้นของบางสิ่ง บางสิ่งที่ฉันต้องเผชิญ และครั้งนี้ ฉันจะยืนหยัด ไม่ถอย ไม่เกาะใคร แต่ใช้ตัวเอง เดินต่อไป ทุกสายตายังคงจับจ้อง แต่ฉันไม่กลัว เพราะฉันรู้แล้วว่า แรงที่แท้จริง อยู่ในตัวฉันเอง ฉันหายใจเข้าลึกอีกครั้ง ลมเย็นจากหน้าต่างพัดผ่านผม ทำให้หัวใจค่อยๆสงบ แม่สามีเงียบ แต่สายตาอบอุ่นขึ้น เหมือนเธอยอมรับสิ่งที่ฉันเป็น ไม่ใช่แค่ลูกสะใภ้แต่เป็นคนที่มีตัวตน พี่สะใยถอนหายใจ ยกมือขึ้นลูบหน้าผาก รอยยิ้มบางๆปรากฏ แม้จะลึกลับ แต่เหมือนยอมแพ้สงครามเงียบ สามีจับมือฉันแน่น สายตาเต็มไปด้วยความเข้าใจ ไม่ต้องพูดอะไร เราเข้าใจกัน ฉันมองไปรอบห้อง โต๊ะไม้เก่า จานชามข้าว ฝนที่เพิ่งหยุดตก ทุกสิ่งเงียบสงบ ความตึงเครียดคลายลง เหมือนสายลมพัดผ่าน เติมเต็มช่องว่างที่เคยว่างเปล่า ฉันยิ้ม ยิ้มอย่างมั่นคง ไม่หวั่นไหว ไม่กลัว บ้านที่เคยอึดอัด ตอนนี้เต็มไปด้วยความสงบ เต็มไปด้วยความเข้าใจ เต็มไปด้วยพลังของตัวฉันเอง และฉันรู้สึกว่า ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ฉันพร้อมที่จะเผชิญมัน ด้วยหัวใจแข็งแรง ด้วยตัวฉันเอง เสียงนาฬิกาเดินช้า ฝนหยดสุดท้ายจากหลังคา ฉันรู้สึกถึงความสงบ เหมือนชีวิตเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ฉันยืนตรง มือในมือสามี สายตาแม่สามี และแม่สายตาพี่สะใย ทุกอย่างเรียบง่าย แต่มั่นคง ครั้งนี้ ฉันเป็นตัวเอง เต็มที่ ไม่เกาะใคร แต่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และบ้านนี้ กลายเป็นสถานที่ที่ฉันยืนหยัด พร้อมทุกสิ่ง พร้อมทุกความรู้สึก พร้อมที่จะเดินต่อไป จบด้วยความสงบ แต่เต็มไปด้วยพลัง ชีวิตยังคงเดินต่อ แต่ฉันรู้แล้ว ว่าครั้งนี้ ฉันเดินไปด้วยตัวฉันเอง